จากความเดิมที่แล้ว เริ่มเรื่องมาที่ถนนหมายเลข1เจอบุคคลปริศนา ที่เราไม่สามารถเข้าใกล้ได้ นิมมานอรดีฟาร์มทำความรู้จักตลาดนัดปศุสัตว์ที่มีร้านขายของมากมาย เจอกลุ่มคนปริศนา ยืนปิดทางเข้าสู่ถนนหมายเลข 12 สู้กับผู้นำเขตอีสานชนะ ได้รับแผ่นทองรับรอง2แผ่น ได้รับ Running Shoe เข้าสู่ถนนหมายเลข2เจอคู่แข่งท้าสู้ หลังจากนี้คือ EP 3 ถนนหมายเลข2เมื่อเรากำลังจะเดินไปยังเมืองต่อไป จะมีคนตะโกนขอร้องให้ช่วย จากทางในถนนหมายเลข2เราจึงวิ่งไปช่วย เราจะพบกับผู้หญิงและโปเกมอนลิงสีขาว ที่หนีกลุ่มคนปริศนา ขึ้นไปบนเนินเขา กลุ่มคนปริศนานั้น ต้องการชิงโปเกมอนลิงสีขาว มาจากผู้หญิงคนนั้น เราจึงตัดสินใจตะโกนท้าสู้กับกลุ่มคนปริศนากลุ่มนั้น เมื่อได้คุย เราจึงพบว่ากลุ่มคนปริศนานี้มีชื่อกลุ่มว่า โอปปาติกะ แล้วจะเข้าสู่การ battle ทีละคน โอปปาติกะคนที่1ใช้โปเกมอนตุ๊กแก่ โอปปาติกะคนที่2ใช้โปเกมอนตุ๊กแก่ และโปเกมอนทากดูดเลือด เมื่อเราชนะมาได้ ผู้หญิงจะพาลิงขาววิ่งไปทางถนนหมายเลข 12 กลุ่มโอปปาติกะจึงวิ่งตามไป เราที่ยืนดูอยู่ อยู่ๆก็เผยปากถ้ำขึ้นมา พร้อมกับโปเกมอนปริศนาที่เรียกเราเข้าไป เมื่อเราเข้ามา จะเจอกับผู้หญิงและลิงขาว และโปเกมอนคู่ใจของผู้หญิงคนนี้ก็คือ มูจูน ฟอร์มภูมิภาคไทย โปเกมอนเด็กปีศาจหม้อดิน ธาตุดินและ มืด เป็นโปเกมอนที่สร้างดินขึ้นมาปิดปากถ้ำเมื่อกี้ เมื่อเราเข้าไปคุยกับผู้หญิง เขาจะแนะนำตัวว่า เขาคือนักวิจัยโปเกมอนสาขาย่อยเขตอีสาน มีศูนย์วิจัยอยู่ที่เมืองถัดไป และโปเกมอนลิงขาวตัวนี้ เป็นโปเกมอนที่เพิ่งเกิดในถนนหมายเลข 12 แต่ที่แปลกก็คือ ปกติของโปเกมอนสายพันธุ์นี้ จะมีสีน้ำตาล แต่เด็กคนนี้เกิดเป็นผิวขาว ซึ่งมันตรงกับเรื่องเล่าบางอย่าง ฉันจึงต้องการนำเด็กคนนี้ไปตรวจสอบที่ศูนย์วิจัย แต่ดันเจอกลุ่มโอปะปาติกะสะก่อน มันก็คงต้องการพลังจากลิงขาวตัวนี้แน่ๆ เราก็จะถามเขาว่า แล้วที่เราเห็นว่าเขาวิ่งหนีไปทางถนนหมายเลข 12 ล่ะ เมื่อเราถามจบ มีโปเกมอนตัวหนึ่งเข้าถ้ำมาพอดี วูดอล โปเกมอนดินปั้นรูปคน ธาตุผีและ ดิน เป็นโปเกมอนของผู้หญิงคนนี้อีกตัว มีความสามารถแปลงร่างเป็นอะไรก็ได้ อย่างเมื่อกี้ก็ปลอมตัวเป็นผู้หญิงคนนี้ เพื่อล่อให้กลุ่มโอปาปติกะไปทางอื่น น่าจะทำให้กลุ่มโอปาปติกะ วงเวียนอยู่ในถนนหมายเลข 12 สักพักใหญ่ เมื่อทางปลอดภัย เราและผู้หญิงคนนี้จะว่าไปยังศูนย์วิจัยสาขาย่อย ในเมืองต่อไป เมืองโบราณบั้งไฟ ลักษณะเมืองนี้จะถูกสร้างขึ้นด้วยหินทั้งหมด สถานที่หลักๆก็จะมีโปเกมอนเซ็นเตอร์ ศูนย์วิจัยสาขาย่อยเขตอีสาน ร้านค้าของแปลก เทวรูปพญานาค5เศียร เส้นทางไปถนนหมายเลข3 เส้นทางไปถนนหมายเลข4 เมืองนี้เราจะสามารถเดินไปถนนหมายเลข3สู้กับยิมแมลงก่อน หรือเดินไปถนนหมายเลข4เพื่อสู้ยิมดินก่อนก็ได้ เพราะถ้าย้อนกลับไป EP 1 เราได้บอกหมายเหตุไปแล้วว่าปรเราจะข้ามสะพานทางใต้ของเมืองมรดกไปเขตกลางไม่ได้ จนกว่าเราจะเคลียร์เขตอีสานทั้งหมดก่อน สรุปก็คือ เราก็ต้องเคลียร์ภาคอีสานให้จบ จึงจะเข้าสู่เขตกลางได้ กลับเข้าเนื้อเรื่องนะคะ เราจะวาบมาอยู่ในศูนย์วิจัยสาขาย่อยเขตอีสาน กับนักวิจัยผู้หญิงและลิงขาว นักวิจัยหญิงจะขอบใจเรา ที่พาเขามาส่งที่นี่ เขาจึงให้ HM ท่าตัดต้นไม้ให้แก่เรา เขาบอกต่ออีกว่า นี่คือของตอบแทนที่เธอมาส่งฉันที่นี่ มันคงจำเป็นสำหรับเธอมากในภูมิภาคแห่งนี้ ส่วนเจ้าลิงขาวตัวนี้ ฉันจะรับเลี้ยงดูมันชั่วคราว และจะเริ่มทำการวิจัยเกี่ยวกับมันตั้งแต่ตอนนี้ ว่ามันจะใช่อย่างที่ฉันคิดไหม จากนี้เราก็สามารถออกมาสำรวจเมืองนี้ได้ ถ้าเราไปบริเวณเทวรูปพญานาค5เศียร เราจะเจอบุคคล3คน ที่ใส่เสื้อผ้าเหมือนกัน ถ้าเราไปคุยกับคนแรก เขาจะเล่าข้อมูลเกี่ยวกับเมืองนี้ให้ฟังว่า เมืองโบราณบั้งไฟเป็นเมืองเก่าแก่ ทุกคนในเมือง นับถือพญานาคมาทุกยุคทุกสมัย มีการละเล่นบั้งไฟพญานาคทุกๆสัปดาห์ เป็นงานสังเสริญต่อพญานาค ถึงปัจจุบันนี้มีคนต่างถิ่น มาอาศัยอยู่ในเมืองเยอะขึ้น แต่ก็ไม่ได้ทำให้ความศรัทธาต่อพญานาค ในเมืองนี้ลดลงเลย เมื่อเราเดินมาคุยกับคนที่สอง เขาจะบอกเราว่าสิงห์และวารีกุญชร เป็นโปเกมอนลึกลับ ที่ซื่อสัตย์ต่อพญานาค ซึ่งไม่ต่างกับเผ่าของฉัน ที่ศรัทธาต่อพญานาคเช่นกัน เมื่อเราเดินไปคุยกับคนที่สาม เขาจะบอกเราว่า ทุกๆวันพฤหัส เมืองนี้จะจัดการละเล่นบุญบั้งไฟ ฉันอยากได้โปเกมอนงูชนิดหนึ่ง ที่มันสามารถปล่อยไฟออกมาทางหาง และบินขึ้นสู่ท้องฟ้าได้ มันเป็นส่วนหนึ่งของประเพณีนี้ ถ้าเธอจับโปเกมอนชนิดนี้มาให้ ฉันจะให้ของรางวัลตอบแทน ซึ่งโปเกมอนงูที่เขาต้องการนั้นก็คือ Snakehead โปเกมอนลูกไฟพญานาค ธาตุไฟและ พืช อัตราการพบเจอ 0.5% ในป่าดงต้นตาล สมมุติถ้าเราจับ Snakehead มาให้บุคคลนี้แล้ว เขาจะให้วัตถุมงคลไสยเวทมา1ชิ้น ได้มาแบบสุ่มให้ ซึ่งวัตถุไสยเวทนี้ จะมีระดับความ rare อีกด้วย Common Rare Super Rare Epic เมื่อได้วัตถุไสยเวทแบบสุ่มมาเรียบร้อยแล้ว เกมจะแนะนำระบบใหม่ทันที เป็นเมนูที่ไว้สำหรับพกพาวัตถุไสยเวท ซึ่งเราจะสามารถพกวัตถุไสยเวทได้มากสุด 4 ชิ้น คือ ห้อยคอ ห้อยข้อมือซ้าย ห้อยข้อมือขวา ห้อยรอบเอว ตัวอย่างวัตถุมงคลและวัตถุคุณไสย เช่น ตะกรุด ระดับ super rare เมื่อใส่แล้ว เวลา battle โปเกมอนฝั่งตรงข้าม จะตีโปเกมอนเรา ด้วยท่าธาตุผีไม่เข้าเลย ผ้ายันหนึ่งแถว ระดับ common เวลา battle จะเพิ่มพลังป้องกันทางกายภาพบวก 10 หรือผ้ายัน 5 แถว ระดับ epic จะเพิ่มพลังป้องกันทางกายภาพบวก 40 และเพิ่มพลังป้องกันเวทบวก 40 ควายธนู ระดับ rare เวลา battle โปเกมอนฝ่ายตรงข้าม จะติดค่าสถานะคำสาปตั้งแต่ turn แรกเลยปลอถ้าฝ่ายตรงข้าม ถือวัตถุไสยเวทตะกรุด อยู่ ควายธนูจะไม่เกิดผล เพราะควายธนูเป็นวัตถุคำสาปที่โจมตีโดยผี ลมเพลมพัด ระดับ common เวลา battle ทั้งโปเกมอนเรา และทั้งโปเกมอนฝ่ายตรงข้าม จะสุ่มติดค่าสถานะคำสาปก็คือภายในหนึ่ง turn จะมีใครคนใดคนหนึ่งสุ่มโดนคำสาปและวัตถุนี้ก็เช่นกันกับควายธนู ถ้าฝ่ายไหนถือ ตะกรุดก็สามารถป้องกันคำสาปได้ 100%หรือถ้าฝ่ายเราถือวัตถุไสยเวท ทั้งลมเพลมพัดทั้งตะกรุด การสุ่มโดนคำสาปของลมเพลมพัด จะกลายเป็นสุ่ม turn โดนฝ่ายตรงข้ามฝ่ายเดียว ก็อาจจะโดนคำสาปติดกัน3 turn ก็ได้ หรืออาจจะโดน turn เว้น turn ก็ได้ ซึ่งลมเพลมพัดก็ต่างจากควายธนู ที่ควายธนูจะทำให้ฝ่ายตรงข้าม ติดสถานะคำสาปทุก turn ระดับจึงต่างกัน และของวัตถุไสยเวทอีกมากมาย ที่จะสุ่มได้จากบุคคลนี้ สามารถนำงูสเนกเก็ตมาแลกในวันพฤหัส ได้วันละตัว ถ้าแลกวันพฤหัสนี้แล้ว ก็ต้องรอวันพฤหัสหน้าถึงจะแลกได้อีก และเมื่อเราเดินสำรวจเมืองต่อ ถ้าเราไปร้านขายของแปลก ในร้านจะมีขายแค่วัตถุไสยเวทแค่ชิ้นเดียว ก็คือลมเพลมพัด แต่ที่พิเศษที่สุดในร้านแห่งนี้ก็คือ ถ้าเอาวัตถุไสยเวทมาขาย จะได้ราคาดีสุดๆเลย ราคาดีกว่าขายให้ร้านขายของ ในโปเกมอนเซ็นเตอร์อีก เมื่อเราเดินสำรวจต่อในบ้านของชาวบ้าน จะมีบ้านหลังหนึ่ง ถ้าเราเดินเข้าไป จะเห็นเลยว่า คนในบ้านหลังนี้ จะให้อะไรกับเรา โอนรถเบ็ดตกปลาฝึกหัด เมื่อเราได้เบ็ดมา ถ้าเราเอาเบ็ดนี้ไปตกปลาในท่าน้ำของเมือง เราจะโดนชาวบ้านแถวนั้นด่าว่า ไอเด็กเปรต ที่นี่ไม่ใช่สถานที่ให้ทำบาปนะ ไปตกที่อื่นซะ เราจะไม่สามารถตกปลาในเมืองนี้ได้เลย ถ้าเราเข้าไปคุยกับชาวบ้านคนนี้ ชาวบ้านคนนี้จะบอกว่า ที่แม่น้ำมีสีแบบนี้ เพราะว่ามีโปเกมอนดินชนิดหนึ่ง อาศัยอยู่ในแม่น้ำนี้จำนวนมาก เห็นว่าเป็นโปเกมอนมีพิษด้วย ถ้าอยากจะลองดี ก็ไปตกปลาที่ถนนหมายเลข3ไป ถนนหมายเลข3มีลักษณะเป็นป่าเต็งรังครึ่งถนนแรก และเป็นป่าดิบชื้นครึ่งถนนหลัง ถนนเส้นนี้มีเนินสูงชัน แต่ก็มีจุดพักเป็นระยะระยะ ถนนนี้เป็นที่นิยมมากในหมู่นักเดินป่า ที่อยากพิชิตถนนเนินสูงนี้สักครั้งในชีวิต ใต้เนินเขาจะมีศูนย์ประชาสัมพันธ์ ที่ให้นักท่องเที่ยว จ้างลูกหาบแบกของขึ้นไปบนเขา และบริเวณถนนแห่งนี้ จะมีโปเกมอนดังนี้ ถ้าเราใช้เบ็ดตกปลาฝึกหัด ตกปลาบริเวณใต้เนินเขานี้ เราจะเจอกับโวสพิก โปเกมอนปลาจิ้มฟันจระเข้ธาตุไฟฟ้า อัตราการพบเจอ 53% ลูโทบัตโปเกมอนเมล็ดดอกบัว ธาตุน้ำและ พืช อัตราการพบเจอ 40% สติงเรย์ โปเกมอนกระเบนราหูน้ำจืด ธาตุดินและ พิษ อัตราการพบเจอ 7%และมาดอก โปเกมอนปลาบึก ธาตุน้ำ จะตกเจอได้ต้องมีเบ็ดตกปลาที่ดีกว่านี้ และโปเกมอนที่จะพบในโพรงหญ้า ครึ่งทางแรกของถนนหมายเลข 3 ที่เป็นป่าประเภทเต็งรัง จะมี 4 ประเภทดังนี้ เชลี โปเกมอนไข่หอยเชอรี่ มินา ริ โปเกมอนนกขุนทอง แอนโทน โปเกมอนไข่มดแดง แอนทรีออน โปเกมอนมดแดง เป็นร่างพัฒนาของแอนโทน ธาตุแมลง อัตราการพบเจอ 40%และโปเกมอนที่จะพบในโพรงหญ้า ครึ่งทางหลังของถนนหมายเลข 3 ที่เป็นป่าประเภทดิบชื้น จะมี 7 ประเภทดังนี้ บอเล โปเกมอนหมูป่า แอนทรีออน โปเกมอนมดแดง มินา ริ โปเกมอนนกขุนทอง ดัสเทเวอร์ โปเกมอน ลูกน้ำ แทกซี โปเกมอนเมล็ดมักการีผล บลี โปเกมอนทากดูดเลือด ธาตุมืด อัตราการพบเจอ 14% แมฟพอร์ต โปเกมอนดักแด้ ธาตุแมลงและแฟ รี่ อัตราการพบเจอ 1%และเมื่อเราเดินจนมาถึงสุดทาง เราก็จะมาถึง อุทยานภูก่วมแดง เป็นพื้นที่อนุรักษ์ต้นไม้ ที่ชื่อว่าต้นก่วมแดง หรือเมเปิลเมืองไทย เป็นอุทยานที่จะเปิดขึ้น เพื่อให้นักท่องเที่ยว มาสัมผัสและผ่อนคลายกับธรรมชาติ และมีโปเกมอนท้องถิ่น ที่ชื่อว่าแมฟพอร์ต อาศัยอยู่บนต้นก่วมแดง ภายในอุทยานเป็นจำนวนมาก ซึ่งเราไม่สามารถจับมัน ภายในอุทยานได้ นอกจากว่าเราจะเจอแมฟพอร์ตหลงทางอยู่ในถนนหมายเลข 3 เรามาสำรวจอุทยานก่วมแดงกันนะคะ จะมีสนามประลองในดงก่วมแดง ศูนย์ประชาสัมพันธ์ ที่มีพยาบาลในนั้นเป็นจุดฟื้นฟูโปเกมอน ที่พักโซนบ้าน ที่พักโซนเต็นท์ จุดกางเต็นท์สำหรับคนนำเต็นท์มาเอง ถ้าเราเดินสำรวจไปรอบๆ เราจะเจอหัวหน้ายิม ที่พักโซนเต็นท์ เมื่อเราเข้าไปคุยกับหัวหน้ายิม หัวหน้ายิมจะบอกเราว่า ใช่แล้ว ฉันเป็นหัวหน้ายิม แต่ฉันเองก็เป็นหัวหน้าอุทยานด้วย และตอนนี้งานฉันยุ่งมาก ถ้าเราช่วยงานเขาจนหมด เขาถึงจะยอมให้เราท้าประลอง ถ้าเราตอบตกลงช่วยงาน เขาจะให้เราไปเอาอุปกรณ์เต็นท์ที่ศูนย์ประชาสัมพันธ์ เมื่อเราไปเอาของที่ศูนย์ประชาสัมพันธ์ เจ้าหน้าที่ในนั้น จะท้าประลองกับเรา เพื่อแลกของที่เราอยากได้ เมื่อเราชนะเราจะได้ของมา นำของมาให้หัวหน้ายิม หัวหน้ายิมก็จะเดินหนีไป ที่พักโซนบ้าน เมื่อเราตามเขาไป เขาก็จะมอบหมายงานอีก เหมือนเดิมเลย ไปเอาของที่ศูนย์ประชาสัมพันธ์ ประลองกับเจ้าหน้าที่อีกคน ได้ของนำมาให้หัวหน้ายิม หัวหน้ายิมเดินหนีไปทาง จุดกางเต็นท์นักท่องเที่ยว เหมือนเดิม สั่งงาน ไปประลองกับเจ้าหน้าที่อีกคนในศูนย์ประชาสัมพันธ์ ได้ของนำมาให้หัวหน้ายิม คราวนี้หัวหน้ายิมจะเดินเข้าสู่ สนามประลองดงต้นก่วมแดง เมื่อเราเข้าไปคุย ถึงจะได้ประลองสักที หัวหน้ายิม แมลง โจโฉ จะใช้โปเกมอน เพื่อ battle ดังนี้ Entry on โปเกมอนมดแดง ธาตุแมลง เลเวล 14 นินคูน โปเกมอนตัวโม่ง ธาตุแมลงและน้ำ เลเวล 14 และโปเกมอนคู่หูของหัวหน้ายิม คือ ออทูเมธาตุแมลงและแฟ รี เลเวล 18 มีต้นแบบมาจาก ผีเสื้อหนอนใบกระท้อน แต่พอนำมาออกแบบเป็นโปเกมอน จึงเปลี่ยนปีกให้คล้ายกับใบเมเปิลตามรูป เมื่อเราประลองชนะ หัวหน้ายิมจะขอเหรียญทองเบอร์1เมื่อเราให้เขา เขาจะนำเครื่องหลอมทอง ที่มีโรตอมควบคุมอยู่ออกมา โรตอมนี้จะเป็นธาตุไฟและน้ำแข็ง เมื่อนำเหรียญทองใส่ในเครื่องหลอมด้านบนเครื่อง โรตอมจะใช้ไฟหลอมทองให้เหลว ทองจะไหลลงมายังพิมพ์ด้านล่าง ลงบนแม่พิมพ์ที่เตรียมไว้ในเครื่อง โรตอมถึงจะใช้พลังน้ำแข็งทำให้ทองนั้นเย็นตัวลง จนกลับมาแข็งอีกครั้ง ในรูปทรงใหม่ เข็มกลัดก่วมแดง หรือเข็มกลัดเมเปิลเป็นหลักฐานว่าเราได้ผ่านการประลองยิมแมลง เป็นที่เรียบร้อย เมื่อเราได้รับเข็มกลัดมาแล้ว เจ้าหน้าที่จะวิ่งมา แจ้งข่าวกับหัวหน้ายิมว่า เมื่อกี้คุณวิว professor เขตอีสาน โทรมาเพื่อเรียกคุณเข้าไปพบ อย่างเร่งด่วน หัวหน้ายิมจะรีบวิ่งไป ทิ้งเราไว้อยู่ในสนามประลอง หมายเหตุ ณ จุดนี้ ไม่ว่าเราจะไปประลองกับ ยิมแมลงก่อน หรือยิมดินก่อน จะมีสายเรียกเข้าจาก professor เขตอีสานเสมอ เป็นในหนึ่งให้เราตามไปดู เมื่อเราเดินทาง กลับมายังเมืองโบราณบั้งไฟ และแวะไปที่ศูนย์วิจัยเขตอีสาน เราจะเจอกับคุณวิว professor และหัวหน้ายิม ยืนคุยกัน เมื่อเราเข้าไปร่วมบทสนทนา คุณวิวจะเล่ามาว่า ฉันได้เรียกหัวหน้ายิม มาคุยเกี่ยวกับเรื่องลิงตัวนี้ ว่าเคยเห็นที่ไหนไหม จากที่คุยสรุปกัน หัวหน้ายิมบอกว่า ปกติลิงชนิดนี้ จะตัวสีน้ำตาล และมีร่างนี้ร่างเดียว ส่วนลิงตัวสีขาว เคยเจอเมื่อนานมาแล้ว แต่ตัวที่เคยเจอ ตัวจะใหญ่กว่านี้ และดูเหมือนว่าเป็นพญาลิง ที่ดูแลฝูงอีกที นานๆทีจะเกิดพญาลิงขึ้นหนึ่งตัวละมั้ง คุณวิวจึงวิเคราะห์ว่า ลิงสีขาวอาจจะมีร่างพัฒนา จึงจะนำลิงสีขาวนี้ มอบให้หัวหน้ายิม เพื่อไปฝึกให้มันพัฒนาร่าง หัวหน้ายิมจึงบอกว่า ทางเราก็งานยุ่งมากๆ จึงไม่มีเวลาพัฒนาร่างลิงหรอก ไหนๆก็รู้จักกับเทรนเนอร์เด็กคนนี้แล้วนี่ทำไมไม่เอาลิงขาวนี่ ให้เด็กคนนี้ไปพัฒนาร่างล่ะ คุณวิวมีอาการตกใจเล็กน้อย แล้วหันมาบอกเราว่า เธอช่วยนำลิงตัวนี้ ไปพัฒนาร่างให้หน่อยสิ เพื่อการวิจัยของฉัน คุณวิวจึงยัดเยียด ให้ลิงตัวนี้กับเรา ถ้าสมมุติโปเกมอนเราเต็มมีครบ 6 ตัว ระบบจะบังคับให้ลิงตัวนี้อยู่ในทีม แล้วโปเกมอนที่เกินจะโอนสู่โปเกมอนเซ็นเตอร์ และคุณวิวจะขอข้อมูลติดต่อเรา เมื่อทุกอย่างเรียบร้อย เราจึงสามารถออกจากศูนย์วิจัยได้ และก็เดินทางกันต่อ ใน EP ต่อไปนะคะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ และขอบคุณสำหรับคอมเมนต์ของเหล่าเทรนเนอร์ทุกๆท่านนะ และก็ขอบคุณน้อง วี ที่ช่วยออกแบบชื่อโปเกมอนเสมอมา และขอบคุณคนที่มาเม้นช่วยเราตั้งชื่อทุกๆคนด้วยนะคะ EP นี้ก็มีโปเกมอนมักกะรีผล และปลาจิ้มฟันจระเข้ตั้งโดยคอมเมนต์นี้ และก็ชื่อโปเกมอนเมล็ดบัว ตั้งโดยคอมเมนต์นี้ ขอบคุณเหล่าเทรนเนอร์ทุกคนด้วยนะฮะถ้ารักกันฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย อยากกรี๊ดให้ EP 3มากจ้า EP 2คิดว่าวาดเยอะแล้ว EP 3วาดเยอะกว่ามากมากมากจะบ้าฮ่าฮ่าฮ่าคือถ้าเป็นเนื้อเรื่องเวอร์ชั่นเก่าอะตัวละครเดินผ่านถนนหมายเลข2ไปเลยนะ สู้กับผู้แข่งเสร็จไปต่ออีกเมืองเลย แล้วก็อธิบายวัตถุไสยเวท เบ็ดตกปลา ขึ้นภูก่วมแดง สู้ชนะยิม คือจบนะ ไม่มีตัวละครที่ชื่อ Professor วิวนะนั่น แต่นี่เราได้เพิ่มเนื้อเรื่องขึ้นมาใหม่ คือให้กลุ่มตัวร้ายโอปาปติกะ มีบทเพิ่มขึ้น เพราะถ้าเป็นเวอร์ชั่นเก่า กลุ่มตัวร้ายแทบจะไม่มีบทเลยนะ มีบทแค่ตอนใกล้จบ ส่วนเรื่องลิงขาว จริงๆ คิดไว้ตั้งแต่เนื้อเรื่องเวอร์ชั่นเก่าแล้วว่า จะมีโปเกมอนลิงชนิดหนึ่ง ที่จะวิวัฒนาการขึ้นไปเป็นหนุมาน ใช่ค่ะนี่คือหนุมาน ที่ชาวช่องคนหนึ่งอยากให้มี55ถ้าเป็นเวอร์ชั่นเก่า จะมีให้จับในถนนหมายเลข 12 ไปเลย แต่พอนำมาคิดเป็นเนื้อเรื่องใหม่ มันก็จะ make sense ดีนะ ว่าทำไมกลุ่มตัวร้าย ถึงยืนปิดทางเข้าถนนหมายเลข 12 เพราะเวอร์ชั่นเก่า ตัวร้ายคือยืนปิดทางเข้าถนนหมายเลข 12 แบบยืนปิดทางเฉยๆเลย ไม่มีเหตุผลอะไรต้องยืนเลย 55 จากที่เห็นเวอร์ชั่นใหม่ในคลิปนี้ เราได้เพิ่ม Professor วิวขึ้นมา เป็นนักวิจัยเขตอีสาน และนักวิจัยเฉพาะเขต ก็เพิ่งคิดมาใหม่ๆเลย คงจะพอเดากันได้ว่า อนาคตจะต้องมี นักวิจัยเขตกลางเขตใต้เขตเหนือแน่แน่แน่ใจจริงเหรอ55ดูก่อนนะคะว่าจะเพิ่มเนื้อเรื่องยังไงดี กลับมา Professor วิวตัวละครนี้พอเพิ่มเข้ามา แทบจะเป็นตัวจุดเชื่อมต่อ เนื้อเรื่องเขตอีสานนี้ได้ดีมากๆ และตัวละครนี้จะอยู่ควบคู่ไปกับเนื้อเรื่องโปเกมอนลิงขาว จนกว่ามันจะกลายเป็นหนุมานเลยแหละ แล้วเราจะไปเซอร์ไพรส์กันอีกทีตอนใกล้จบ55วางเนื้อเรื่อง peak ๆไว้แล้วจ้าอ๋อเรื่อง Professor คุ้นคุ้นหน้าตากันบ้างไหมคะ ให้ทาย ลองมาคอมเมนต์เดากันเล่นๆนะคะว่าเหมือนใคร แล้วก็ตัวละครอีกหนึ่งคน ผู้นำยิมแมลง โจโฉ นี่พยายามจะวาดให้ เหมือนผสมกับไม่เหมือนแล้วนะ55ต่อไปเรื่อง ฉาก โอ้โห เกลียดตัวเองมากอะว่าจะต้องละเอียดไปถึงไหน ละเอียดไปทำไม55มาดูฉากที่เราวาดเยอะๆนะคะ ฉากศูนย์วิจัยเขตอีสาน เลเยอร์ เยอะมากๆ แต่ก็อยากนำเสนอว่า เป็นศูนย์วิจัยที่วิจัยโปเกมอนจริงๆ มีห้องพักโปเกมอน ที่มีดินอยู่ในห้อง คือเอาไว้ให้โปเกมอนจำกลิ่นดินถิ่นตัวเองได้ และไว้ให้โปเกมอนอึ แล้วก็แฟ้มเอกสารต่างๆ นานา ถ้วยรางวัล รางวัลอะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน แล้วก็เข่งใส่มะม่วง กับเข่งใส่กล้วย ก็จะสื่อถึงผลไม้ไทยที่ คนไทยเวลาไปเก็บหรือให้ผลไม้กัน จะชอบใส่เข่งเยอะๆ ดูแบบชาวบ้านชาวบ้าน อย่างในฉากนี้ ก็เอากล้วยมาไว้เป็นเสบียง ให้โปเกมอนลิง ต่อไปฉากที่วาดละเอียด ฉากร้านขายของแปลก คอนเซปต์เราอยากให้มันดูมืดๆลึกลับอย่างที่เห็น มันดูเหมือนไม่ละเอียดเนอะ แต่ถ้าเอาความมืดออก ใช่จ้าละเอียดจ้า อันนี้คือโปเกมอนกล้วยตานีนะ ซึ่ง EP ต่อไปอามาแน่ ที่เห็นอะก็จะมีตู้กระจก ที่ไว้ใส่วัตถุไสยเวท แน่นอนว่าถ้าได้เป็นเกมขึ้นมาจริง ๆ ในตู้กระจกก็จะมีวัตถุไสยเวท ที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ตามการชนะยิมในแต่ละเขต ต่อไปก็รูปพญานาครูปวิวแม่น้ำ หิ้งบูชาพญานาคจ้า ละเอียดเกิน น้ำเอ่ยน้ำแดงเอ่ยพวงมาลัยเอ่ยธูปเอ่ย ฉากต่อไปบ้านชาวบ้านตกปลา ทุกคนดูออกไหมว่า นี่คือกะละมังใส่ปลา และมีปลาอยู่ข้างในด้วยนะ ละเอียดขนาดไหน ละเอียดไปทำไมฮ่าฮ่าต่อไปฉากเทวรูปพญานาค จริงๆก็ไม่ยาก แต่อยากโชว์รูปใกล้ๆ ว่าลงสีรูปปั้นพญานาคสวยไหมฮ่าฮ่าและฉากต่อไป ศูนย์ประชาสัมพันธ์ภูก่วมแดง ละเอียดเกิน เครื่องฟื้นฟูโปเกมอนเอ่ย ชั้นวางโทรศัพท์ที่ให้นักท่องเที่ยวชาร์จแบต มีชิโบดโปเกมอนกระแตไฟฟ้า ไว้จ่ายกระแสไฟฟ้า ตู้เย็นเอ่ยน้ำเปล่าเอ่ยน้ำอัดลมเอ่ย ชั้นวางเต็นท์ต่างๆ หมดและรวมฉากที่วาดละเอียดเกิน ต่อไปโปเกมอนตัวใหม่จ้า จะมี มูจูนฟอร์มไทย ที่มันจะชอบสร้างดินมาคุมท้องตัวเอง เวลากลัวหรือนอน มันจะมุดหัวเข้าไปในดินที่มันสร้าง แล้วลักษณะภายนอกจะเหมือนกับหม้อดินสะกดวิญญาณ มังรุโตะโปเกมอนลิง อันนี้เราออกแบบชื่อเองจ้า เป็นการผสมคำระหว่าง มังกี้แปลว่า ลิง กับนารุโตะที่แปลว่าน้ำวน ที่แก้มของลิงมีลักษณะเป็นรูปน้ำวน ที่มันจะพัฒนาร่างเป็นหนุมาน ที่มีแก้มเป็นน้ำวน วูดอโปเกมอนรูปปั้นดินรูปคน คอนเซปต์คือตุ๊กตาวูดูนั่นแหละ มีตะปูที่จะติดที่ตัวมัน2ตัว ปักที่หัว1อัน ปักที่มือ1อัน สเนกเกตโปเกมอนงูบวกกับต้นพญานาคราชสีด่าง ตัวนี้วางคอนเซปต์ให้เป็นลูกไฟพญานาคตั้งแต่แรกเริ่มเลย และไม่มีร่างพัฒนา เพราะกลัวว่ามันจะแย่งซีน โปเกมอนเทพพญานาค สเนกเกตเป็นชื่อที่น้องวีตั้งให้ เป็นคำระหว่าง snake แปลว่า งู กับ rocket ที่แปลว่า จรวด การออกแบบที่สีสันเป็นแบบนี้ ได้จากสีของต้นพญานาคราชสีด่าง ที่จะมีสีเขียวกับสีบานเย็น เป็นลวดลายของงูตัวนี้ สติงเรย์โปเกมอนกระเบนราหูน้ำจืด ออกแบบยากมากๆ แต่เราเองเนี่ยอยากให้มี เหตุผลคือเอาไว้คู่กับปลาบึก55 และปลากระเบนตัวนี้ เราจะสื่อถึงมลพิษในโลกโปเกมอนด้วย มันจะมี ability ติดตัวมาคือ สร้างพายุฝุ่น แปลว่าถ้ามันอยู่ในน้ำ มันก็จะทำให้ใต้น้ำขุ่นไปด้วยดิน และถ้ามันขึ้นมาอยู่ในเมือง ในเมืองก็จะเกิดฝุ่น ที่อาจจะหนักกว่าฝุ่น PM มัดดุกโปเกมอนปลาบึก เอาไว้คู่กับปลากระเบนราหู แข่งกันตัวใหญ่55 อันนี้ไม่รู้ว่าน้องวีคนออกแบบชื่อ นึกว่ามันจะเป็นธาตุน้ำและดินหรือเปล่า เลยตั้งชื่อแบบนี้นะ แต่มันเป็นแค่ธาตุน้ำ แต่ไม่เป็นไรนะมัดดุกชื่อนี้ ก็ดูทำให้คนเล่นสับสนดี ว่ามันจะเป็นธาตุดิน55 แอนทีออนโปเกมอนมดแดงมดตะนอย เป็นมดพี่เลี้ยง ที่ชอบอุ้มร่างแรกร่างไข่มดแดง อยู่ตลอดเวลา บลีชโปเกมอนทากดูดเลือด ตัวนี้เราก็ออกแบบชื่อเองจ้า เป็นคำระหว่าง blood แปลว่า เลือด และ leech แปลว่า ปลิง พอเอามารวมกันแล้ว ก็รู้สึกว่าเหมาะดี แต่คนตั้งชื่อยังออกเสียงไม่เป็นเลย55 แมฟพอร์ตโปเกมอนดักแด้ผีเสื้อใบกระท้อน และอันทัมมอด โปเกมอน ผีเสื้อใบกระท้อนสองตัวนี้จากที่พูดในเนื้อเรื่อง มันคือแมลงที่ผสมกับใบเมเปิล และตัวสุดท้าย นินคูนโปเกมอนตัวโม่ง ร่างพัฒนาของดัสตาว่าโปเกมอนลูกน้ำ ลูกน้ำตัวโม่ง ยุง วางคอนเซปต์ไว้นานมาก แต่ไม่ได้วาดลง TikTok สักที อยากจะบอกว่าโปเกมอนที่เราออกแบบเพิ่ม เพื่อ EP 3 โดยเฉพาะคือ ยายผีเสื้อใบกระท้อนสองร่างนี้ ทากดูดเลือด พวกนี้คือใหม่มาก และโปเกมอนที่วางคอนเซปต์ไว้ว่าจะมี แต่ไม่เคยวาดรูปจริงๆ จังๆ ให้มันสักครั้ง ก็มีปลาบึกลิงและตัวโม่ง ก็คือ 6 ตัวนี้ทำให้เราเสียเวลานั่งออกแบบนานมาก 55 ยากสุดคือปลาบึก ออกแบบด้วยสมองตัวเองไม่ไหว เลยเอาปลาดุกดอนโดโซ มาเป็นไอเดียวาดปลาบึก เอาจริงไม่ค่อยเหมือนปลาบึก แต่เหมือนฉลามวาฬมากกว่าอะ ต่อมาเรื่อง เครื่องหลอมทองโรตอม ออกแบบยากเหมือนกัน วาดวาดลบลบหลายรอบมาก เพราะต้นแบบของมันคือ โปเกมอนที่เราซุ่มออกแบบไว้ตัวหนึ่ง ที่มีธาตุไฟและน้ำแข็ง มีให้จับแน่ น่าจะเห็นโปเกมอนตัวนี้ ตอน EP 5 แต่โรตอมธาตุไฟและน้ำแข็ง ไม่มีให้จับนะคะ เพราะเป็นอุปกรณ์ที่ใช้เฉพาะผู้นำโรงยิม ต่อไปช่วง fan art จ้า fan art คนแรกของเรา ผลงานจากเพจ ตะกรวดเขียวลากไก่ลงน้ำจ้า ผลงานน่ารักมากๆ แล้วลงรายละเอียด แบบครบเก็บทุกเม็ดจริง ถึงบางจุดที่ดูแปลกตาออกไป แต่ก็เสริมให้ดูมีความเป็นจริงมากกว่าเดิม ขอบคุณเพจ ตะกรวดเขียวลากไก่ลงน้ำด้วยนะ ใครอยากติดตามผลงานชาวช่องคนนี้ ตามไปดูที่เพจเขาได้เลย สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้ เจอกันใหม่คลิปต่อไปค่ะ ด้วยรัก จากสยาจ้า ตอนนี้เราทำกลุ่มใน Facebook ที่ชื่อว่า Fake Mon Thailand by สยาจ้า ใครสนใจจะมาร่วมพูดคุย แลกเปลี่ยนไอเดียกัน หรือติดตามแอดมินว่าทำคลิปไปถึงไหนแล้ว สามารถเข้าร่วมกลุ่มได้เลยนะ เพื่อกันกลุ่มจะเหงา งั้นเรามาเริ่มกิจกรรมแรกกันเลย ออกแบบโปเกมอนสไตล์ไทย ครั้งที่ 1 ดอกเฟื่องฟ้า ยากไปไหมนา55 ดอกเฟื่องฟ้าก็ไม่จำเป็นต้องเป็นธาตุพืชก็ได้นะ พูดแบบนี้สรุปยากกว่าเดิม55 ใครอยากโชว์ฝีมือ มาเจอกันได้ในกลุ่มนะคะ